เริ่มเกมมาเนี่ยเราควรจะ save ตัวเองให้มากๆเลยนะครับ อย่างเกมนี้นะครับบอร์ดเคาะไม้เท้านะและผมก็รู้ว่าฮันเนี่ยกำลังจะเดินมาหาผมนะครับ ผมก็เลยรีบวิ่งออกมาจากเครื่องทันทีนะเพราะไม่งั้นแล้วก็โดนไล่แน่ๆนะ ก็จำไว้เสมอนะครับ สิ่งที่ทำให้เอดากลายเป็น support ที่ดีเนี่ยไม่ใช่การจุกนะครับ แต่เป็นการที่สามารถซับ heal เพื่อนร่วมทีมได้ในระยะไกลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรจะเก็บเลือดของเราเอาไว้ซับเพื่อนมากกว่าเอาไปจุกนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเราเกิดจุดที่ไม่ปลอดภัยอย่างกลาง map เนี่ยให้เรารีบออกมาจากตรงนั้นทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปถอดรหัสนะ รอให้ฮันเนี่ยไล่คนอื่นก่อน จากนั้นถึงค่อยเข้าเครื่องก็ได้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ heal ตามสถานการณ์เกมนะครับ อย่างถ้าตัวช่วยไปช่วยเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เป่าเพื่อ heal ตัวช่วยนะครับ หรือถ้านึกอะไรไม่ออกจริงๆแล้วเนี่ยก็พยายาม heal เพื่อนเราที่ไม่โดนไล่เนี่ยให้เลือดเต็มทุกคนนะ พอ heal เพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปถอดรหัสต่อ แค่นี้เราก็จะทำหน้าที่ในฐานะ support ที่ดีได้แล้วนะครับ